ขี้เหล็กกำลังออกดอกนะคะ
ทำไมวันนี้หลายตัวจังอะ
ลากสมาชิกมาเพิ่มอยู่เรื่อยเลย
ตอนนั้นไม่นี่เลยอะ
เอ้า
แต่น้อยจะเดินถอยหลังทำไม นี่ลูกมัน
ถึงสนตะเวนยามเช้า
อ๋อเช้านี้ เป็นอุปสรรคมากๆเลยฝนตก ฝนตกฝนตก บรรยากาศฝนตกแล้วต้องรีบเดิน คนหาปลาก็ยังมาแต่เช้า สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้ก็มาออกกำลังกายเหมือนเดิมนะคะ แต่ท่าทางจะมีอุปสรรคซะแล้ว ฝนตกค่ะ ฝนตกปรอยๆแต่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นยัง แดดจ้าอยู่นะคะตรงนี้ ฝนตกแดดออกค่ะทุกคน เดินไปเรื่อยๆค่ะ อุปสรรคฝนตกนี่ต้องรีบเดินแล้วนะคะ ฝนตกแต่เช้า แต่ริมบึงฝนตกแดดออก พระอาทิตย์ยังสวยเหมือนเดิม ฝนตกเล็กๆเม็ดเล็กๆปล่อยๆนะคะ มืดเลยฝั่งโน้นมืดมาเลย ท้องฟ้ามืดครึ้ม แต่พระอาทิตย์ก็ยังส่องแสงได้ สวยสดงดงามเหมือนเดิม ช่วงนี้เราก็จะเจอคนหาปลาทุกวันเลยนะคะทุกคน ก็มา หว่านแห ทั้งหว่านแหทั้งดักข่าย ฝนหยุดตกแล้วนะคะทุกคน แดดออกแล้ว หมดปัญหาในการเดินแล้วค่ะ ฝนหยุดแล้ว ไปกันต่อเลยค่ะ ลูกสาวจะวิ่งไปถึงฝั่งโน้นแล้วนะคะ ฝั่งโน้น วิ่งอย่างเร็วเลยโน้น ฝนลงเม็ดอีกแล้วนะคะทุกคน ลงเม็ดเล็กๆปลอยๆค่ะ ฝนลงเม็ดนิดๆ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเดินหรอกค่ะ เพราะพระอาทิตย์ ส่องแสงช่วยไว้ ฝนเลยตกเบาๆค่ะ ฝนหยุดแล้วนะคะทุกคน แดดออกฝนก็หยุด เดินมาถึงตรงนี้แล้ว โชเฟอร์จะมารอ จิบกาแฟรอตรงนี้ นี่แหละค่ะบรรยากาศริมบึง ริมฝั่งก็จะมีผักผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งขึ้นเต็มไปหมดเลย เขียวๆผักบุ้งทั้งนั้นเลยค่ะ ขี้เหล็กกำลังออกดอกนะคะ ตอนแรก ตั้งใจจะมาเก็บ ยอดขี้เหล็กดอกอ่อนไปแกง แต่เจออากาศฝนไม่รู้จะได้เก็บยังไงนะคะ เดี๋ยวดูก่อน ถามผู้ติดตามก่อน มีทั้งดอกมีทั้งใบอ่อน เยอะแยะไปหมดค่ะ ตามลายทาง ช่อดอกอ่อนๆนะคะ แกงได้ แดดออกไม่มีฝนแล้วนะคะทุกคน ฝนหยุดแล้ว ฝนจะสู้แสงแดดไม่ได้ หยุดตกไปแล้ว เดินกันต่อเลยค่ะ มันเป็นต้นจานนะคะ ต้นจานจะปลูกตาม ริมคลอง ริมบึง ปลูกต้นจานไว้เป็นทิวแถวเลย แถบนี้ต้นใหญ่แล้ว ฝั่งนี้ต้นใหญ่ใกล้จะออกดอกแล้ว ต้นใหญ่แล้วค่ะ ไป ว้าว เดินมาถึงตรงเจอลูกสาวพอดีเลย ทำไมวิ่งเร็วจัง ทำไมวิ่งมาเร็วจัง คิดว่าฝนตกจะได้จะไม่ได้วิ่งซะแล้ว
เหงื่อ
ไงแก้มแดงเลย ไป ไปเดิน แดดออกแล้ว นี่ดอกตะแบกนะคะ สีสวยสวย ตะแบก ก็จะเสียงรถใคร ไปรอที่นู่นเลยที่นาเลย ฝนตกขี้เหล็กก็แตกยอดงามๆอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ ยอดขี้เหล็กริมบึง อันนี้ต้นจานนะคะ ต้นจาน ยังไม่โตเลย ต้องทำคอกไว้เพราะว่า ชาวบ้านมาเลี้ยงวัว วัวมันจะเหยียบค่ะ รอดตายแล้วต้นนี้ ถ้าไม่ล้อมคอกไว้ตายแน่ๆเลยต้นนิดเดียว วัวชาวบ้านก็มาเหยียบมาย่ำหมด พอต้นไหนโตก็เอาคอกออก ไม่ต้องล้อมคอกแล้ว รอดตายแล้ว ไปกันค่ะ เจออะไร น้ำท่วมรอระบาย เจออะไร โอ้ยกบ
ไป
โอ้ยลูกกบลูกกบ
ไป
กบลูกเขียด
กบ มันไม่ไป มันจะเดินเหยียบนะ
เขาจะอยู่ โอ้ยเขา โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ๊ะไปแล้ว เอา เนี่ย
สู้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  ฝั่งนี้ฝนลงแรงนะเนี่ย ถนน น้ำขังเลย ถึงลานตากแล้ว เจ้าดำจะอยู่ไหม ไปดูกัน เจ้าดำมาหรือยัง มาจากไหนเนาะป่วยหรือเปล่านอนอยู่เนี่ย เจ้าดำ โอ้ยรอหาอาหารเหรอ เรามีผักถั่วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงปลากัน ตอนนี้เลี้ยงหมาก่อน
อย่าได้
เอา
อย่าไปแย่งกัน
ทำไมวันนี้หลายตัวจังอะ
สร้างสมาชิกมาเพิ่มอยู่เรื่อยเลย
สี่ห้าหกตัว ชวนกันมาก็แย่งกันแหละทีนี้
โอ้โห โอ้โห
น่าจะเป็นตัวนั้นแม่แม่มันหรือเปล่าตัวนี้ไม่ใช่แม่
โอ้โหมึงนี่กู อันนี้ไหนมึงกินทุกอันเลยนะไอเนี่ย
ได้อะไรมาไข่ต้มเหรอ
ข้าวคลุกไข่ต้มอ่ะ
อุ้ยตักข้าวมา
<laughs>
เนี่ยอย่าแย่งกัน
ไอ้ดำกินเรียบร้อยมีมารยาทที่สุดละ โอ้โหกินข้าวคลุกไข่ต้มเลยนะ
ต้องหุงข้าวเป็นหม้อนะหลายตัวขนาดนี้
ปกติจานนี้จะเป็นของครัวนงรัก
<laughs>
ข้าวเย็น
นั่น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 อย่ากัดจาน
อ่าให้อาหารปลาต่อไปวิ่งต่อไป
ปลาให้อาหารปลา
เอาถุงออกก่อน
น่าเดี๋ยวก็ไปตรงนู้นเดี๋ยวผมมาใส่
อาหารปลาทำไมเยอะจัง
อาหารปลาถั่วเมื่อวานไปตลาดมา
เศษผักแม่ค้าก็ให้มา
ปะ ตัวน้อยมานี่เร็ว
ได้กี่แล้ว
ตัวน้อยมานี่เร็ว
เอ้า
ตัวน้อยจะเดินถอยหลังทำไม
ตัวหนึ่งมันไปไหนอ่ะ
ตัวน้อย มา เร็ว มา <laughs> ไปตามมาเนี่ย วันนี้ไม่ได้ตามมาแต่ดำนะ ไอตัวน้อยก็อยากมาเล่นด้วย ไอตัวน้อยก็อยากมาเล่นด้วย มากันทั้งสองตัวเลยมาแล้ว ใครตามเขามา <laughs>
เศษผักถั่ว ถั่วมันฝ่อ เอามาเลี้ยงปลาปลาจะกินไหม น่าจะเอาไปก่อนค่อยไปดึงที่นู่น หอบไปยาก
อืม ก็จะลงทั่วๆไป ตรงนี้น่าจะลงแถวๆนี้ครับ
ไป ดูซิว่าปลาจะกินไหมถั่วฝักยาว
เก็บผักบุ้งอีกแล้วปะ พ่อไปให้อาหารปลาตรงนู้นละ
ติดกิ่งไม้อีก ช่วยเอาลงหน่อยสิเขย่ากิ่งง่ายเลย
เคยออกตรงไหน อุ้ย ติดกิ่งไม้ อ้าว มันเอื้อมไม่ถึง
นั่นเรียบร้อยแล้ว
ลงแล้วเหรอ
ฝีมือไหมล่ะพ่อ
เราจะใช้กันทำไม ฮะ พ่อให้ไปดูกำยานไปดูก่อน ตรงนั้น
ไหน
มีลูก วันนั้นพ่อเห็นอยู่ แต่อยู่ไหนไม่รู้
ต้นตรงที่พ่อให้ให้อาหารปลาน่ะมีลูก
เอ้ยไม่ใช่มาผิดที่โอ้โหไม่ใช่ต้นนี้
ต้นนู้นต้นตรงพ่ออยู่
ต้นนั้นน่ะมีลูก
ตรงต้นตรงพ่ออยู่น่ะเดี๋ยวพ่อเอาให้
จำผิด
แต่มันสูงต้องเอารถมา
นี่ต้นนี้ตั้งหากแต่ว่า อยู่ตรงไหนไม่รู้เฮ้ยนั่นไง นี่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  ทุกคนเห็นไหม มันจะเหมือนใบไม้หน่อยนะ นี่นี่ นี่ลูกมัน ยังไม่ใหญ่เลย ยังเป็นลูกน้อยอยู่ ต้องรอก่อน มีอีกไหมไม่รู้ เห็นแค่นี้ วายบุ้ง เห็นบุ้งไหม ลูกยังไม่ใหญ่ ยังกินไม่ได้
นี่ไงพามาเด็กจำอย่าง
มันยังไม่ใหญ่
เจอเหรอ
ใช่
โอ้รู้แล้วได้ซื้อของบ้านป้าเอ๋